ถวายมหาสังฆทานนี่เนี่ยจะได้อานิสงส์มากกว่าถวาย แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวด้วย เป็นคำตรัสของพระองค์เองนะ ไม่ต้อง ถวายเป็นมหาสังฆทาน เพราะฉะนั้นแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย มีพุทธบุตรเป็นตัวแทนเนี่ย เราไปกราบพระรัตนาท่านมาเนี่ยเป็นเรือนแสนนี่มาถวายอย่างเงี้ย บุญใหญ่นะจ๊ะ บุญที่จะส่งผลให้เรามีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย ไป ในภพชาติในอนาคตทีเดียว แล้วควรจะมีความคิดว่า เกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะถวายมหาสังฆทานแด่พุทธบุตรเนี่ย ได้สักกี่ล้านองค์ เรามาต้อง เริ่มคิดกันใหม่เราจะมาตักบาตรทีละองค์ใส่บาตรทีละองค์ หรือวันคล้ายวันเกิดทีก็ไปทำกันทีนึงทั้งที่พระท่านก็ฉันทุกวัน นานทำทีเนี่ย เราก็นานๆได้บุญทีนี่ เราลองคิดดูสิ ชาติหนึ่งเนี่ย นับจากนี้ไปอายที่แล้วแล้วมา พออุ้ลืมไป ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้จะตั้งตอกย้ำซ้ำเดิมแล้วเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ก่อนที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก เราจะได้ถวายมหาสังฆทานนี่กี่ครั้งและนับรวมกันแล้ว ถวายพุทธบุตรได้ กี่องค์ แม้ซ้ำๆองค์ก็ตามนี่แหละ กี่ครั้งกี่องค์ อย่างน้อยรวมกันแล้วเนี่ยก่อนตายนี่นะจ๊ะ ไปสู่ปรโลก อย่างน้อยก็ต้องให้ได้10 ล้านองค์ ต้องตั้งเป้าให้ได้10 ล้านองค์ นี่เราทำซ้ำๆไง สิ่งใดทำซ้ำๆนี่เห็นไหม มันจะติดเป็นจริตอัธยาศัย จึงเคย นี่ไง ซ้ำๆอยู่ละสมมติเรานิมนต์ครั้งละ แสนรูปนี่ กี่ครั้งจะได้ล้าน10 ครั้ง กี่ครั้งถึงจะได้10 ล้านองค์100 ครั้ง ถ้าขืนทำปีละครั้งนี่ กี่ปี100 ปี ถ้าปีละ10 ครั้งกี่ปี10 ปีเนี่ย10 ปีจะอยู่ถึงไหม ไม่ทราบ เราไม่รู้เราไม่รู้ เห็นไหมจ๊ะ นี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย มาทีเดียวเลย ทำซ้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 ำ นี่แล้วเราไปจดบันทึกไว้นะ เอาไว้ลูกให้หลานเรา ได้ดูสมุดนี้ปิดทอง ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายต่างๆเนี่ย ชาตินี้ก่อนละโลก ขอบอกถ้อยคำอันประเสริฐเป็นมรดกให้ลูกหลานและโลก ว่าได้ทำบุญถวายมหาสังฆทานแล้วนับรวมก็ได้10 ล้านองค์ เพราะฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายพึงยึดถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม ของตระกูลของเรา ซึ่งบุญนี้จะส่งผลให้เรานี่จะไปมีบิ๊กสมบัตินี่นะ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง รวยกัน ไปเรื่อยๆเลยนี่ไง เห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำซะ ดังนั้นครูวิทยาจึง เนี่ย คิดโปรเจกต์นี้ ขึ้นมาเพื่อกระจายบุญ ให้มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน อยาก ให้ทุกคนได้ไปอยู่ดุสิตบุรี
สา
วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์
สา
นี่นะจ๊ะ สิ่งนี้ไม่ต้องใช้คำว่ากล้าคิด ไม่ต้องใช้ความกล้าอะไรเลยมันแค่คิด นะจ๊ะ simple simple แค่นั้นเอง ง่ายๆแต่ว่ามันลึกซึ้ง นี่ไง ไม่ต้องใช้คำว่ากล้าคิดเลยไม่ต้องใช้ความกล้าอะไรเพราะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ถ้าเดินเข้าไปหาสิงโตนี่ ไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง นี่ไม่ใช่ นี่เดินไปหาพระนะ แค่คิดแค่นั้นเองว่าจะไปอาราธนาพระมา เราจะไปกลัวอะไร เมื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา นะจ๊ะไม่ต้องใช้ความกล้าเลย แค่คิดแค่นั้นเอง นี่ แค่คิด แค่พูด ชักชวนคนนู้นคนนี้มาทำนะแล้วก็แค่ทำกันนั่นเอง ง่ายไหม
ง่าย
เห็นไหมมันต้องทำง่ายมากแล้วจะได้ง่ายมาก นี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ บางทีเราอาจจะเห็นเป็นเรื่องเคยชินไปซะแล้ว มันคงจะ ใครๆก็ทำได้ใช่ แต่ใช่ไหมว่าบางคนเกิดมาเนี่ย 6-7 พันล้านคนเนี่ย โอกาสที่จะเห็นพุทธบุตร ทีเดียว เรือนแสนเนี่ยยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอนะ และแม้มีพุทธบุตรนี่ เป็นเรือนล้านนี่นะเฉพาะในผืนแผ่นดินไทย500,000 กว่ารูปเนี่ย ก็ ยังไม่เคยทำบุญครั้งหนึ่งตั้งเยอะแยะขนาดนี้เลย เอาเราไม่คิดไปแปลกแล้วยิ่งคิดยิ่งแปลกนะ นี่ ที่ถ้าไปเจอครูไม่ใหญ่เนี่ยหมดสิทธิ์นะ
ใช่
แล้วถ้าพระมหาเถระนี่นะพระสังฆาธิการมหาเถรานุเถระทุกท่าน ถ้าท่านไปเห็นความสำคัญของการคณะสงฆ์ แล้วก็เห็นว่าประโยชน์สุขจะเกิดขึ้นกับญาติโยม ท่านไม่มาหรอก เพราะท่านมีภารกิจมาก แต่เห็นงานของการคณะสงฆ์พระพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว เพื่อรักษาศรัทธาญาติโยม ไม่มาหรอก แต่นี่ท่านมา มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ทั้งท่านเองเป็นพุทธบุตรอยู่เยอะแยะแต่ไม่เคยมีการรวมกันอย่างจริงจริงอย่างมากก็เรือนพัน หลักพัน แต่นั่นน่ะมันที่อื่น แต่ว่าที่นี่แล้วก็ อย่างน้อยตั้งเรือนแสน
สา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตายกันนะมาทำบุญกันซะก่อน นี่บุญนี้ปิดอบายไปสวรรค์ทีเดียว มีสุขในปัจจุบันนึกอะไรก็ปลื้มทุกที ถ้าต่างประเทศจริงไม่ต้องพูดถึง ไม่มีโอกาสซะแหละ นี่นะจ๊ะ คิดดูประเทศเมืองพุทธทั้งหลายหลายแห่ง มีพุทธบุตรบางแห่งมากกว่าผืนแผ่นดินไทย แต่ไม่เคยมีการร่วมกันมาทำบุญมากขนาดนี้เนอะ ถ้าว่าในยุคนี้เนี่ยนะจ๊ะในยุคนี้เนี่ย หลังพุทธปรินิพพานมาแล้วเนี่ย 2,000 กว่าปีเนี่ย เพิ่งจะเกิดขึ้นที่ วัดพระธรรมกายเป็นครั้งแรกนะ ของโลกและก็หลายๆครั้งมาแล้ว นี่จ้ะ เรียกว่าซ้ำๆจนกระทั่งพวกเราเห็นเป็นปกติ แต่ถ้าไม่คิดจะไม่แปลกยิ่งคิดที่จะมหัศจรรย์ แม้เทวดาอยู่บนสวรรค์ยังหมดโอกาสที่จะทำ แต่เรามีโอกาสขึ้นอยู่กับเราจะใช้โอกาสไหม ถ้าเราไม่ใช้โอกาสเราก็เป็นผู้ด้อยโอกาส เพราะมีโอกาสดีๆแล้วก็ไม่ได้ทำ นี่นะจ๊ะนี่สำคัญทีเดียวเพราะฉะนั้นมาซะ มหาบุญใหญ่ซะ